นี่ก็เป็นกีตาร์อีกตัวที่จากทางบ้านส่งมาให้ผมทำการ spa และ setup แม้ว่าราคามันไม่ได้แพงมาก แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจกับลูกค้า ความต้องการของลูกค้าคืออยากให้มันเหมือนใหม่ที่ซื้อมาวันแรก และลูกค้าได้ทำการเปลี่ยน pickguard มาเองแล้วมันก็เลยจะมีรูน็อตเยอะนิดนึง ผมก็อยากให้มันเข้าที่ที่สุด ผมก็เลยรื้อออกมาทำความสะอาดทั้งตัวเลย โดยรวมแล้วทุกอย่างยังอยู่ในสภาพใหม่ มันจะดูเขินๆหน่อย ถ้าหากว่าผมแค่ลอกสติกเกอร์แล้วก็เช็ดออก ผมก็เลยปัดเงาลบรอยขนแมวออกเพื่อให้มันออกมาดูใหม่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และผมก็ลงกาไฟ เนื่องจากว่ากีตาร์ถูกเปลี่ยน pickguard มาแล้ว volume มันเบี้ยว มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้หักเขี้ยวที่ volume ออก มันก็เลยประกอบไม่ตรงนี่ แล้วผมก็ติดแผ่นทองแดงต่ออีกชั้นหนึ่งเพื่อความชัวร์แล้วก็มาขัด fret ให้เงา แม้ว่ามันจะเป็นแค่เพียงระยะเวลาสั้นๆ ที่ fret มันจะใสอย่างนี้ แต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุด ความรักก็เช่นกัน และขั้นตอนที่เสียเวลาที่สุดก็คือการ setup เพราะว่ามันต้องได้ดั่งใจผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือเสียงของมันครับ